ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอแนะนำวิธีการเข้าใช้งานเว็บไซต์ OpenAthens โดยสำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อการเข้าถึงฐานข้อมูลออนไลน์ ของห้องสมุดจากนอกเครือข่ายของมหาวิทยาลัย ซึ่งสามารถเข้าใช้งานได้ดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ my dot openathens dot net หรือค้นหาผ่าน Google โดยพิมพ์คำว่า OpenAthens จากนั้นคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าสู่ระบบของการใช้งาน
หรือเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์หอสมุด มจพ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลบรารี ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วคลิกเลือก OpenAthens เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ใช้งาน
เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้ว จะพบช่อง Find Your Institution ให้พิมพ์ชื่อมหาวิทยาลัย เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ลงไป แล้วคลิกเลือก ระบบจะนำไปสู่การ Sign in ด้วย Gmail ของมหาวิทยาลัย
ซึ่งรูปแบบโดเมน Gmail ของนักศึกษาและบุคลากร จะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน กรุณากรอกให้ถูกต้องนะคะ
เมื่อใส่ password แล้ว ท่านจะอยู่ในระบบของ OpenAthens เพื่อเข้าใช้ฐานข้อมูลต่างๆ ได้
การเลือกเข้าใช้งานฐานข้อมูล ท่านสามารถเลือกดูรายการชื่อฐานข้อมูลได้ดังนี้ แบบที่ หนึ่ง โดยการไล่เรียงรายการชื่อฐานข้อมูลทั้งหมดที่หอสมุดจัดหาไว้ ซึ่งจะเรียงตามลำดับตัวอักษร ผู้ใช้สามารถเลื่อนดูรายการ และคลิกเลือกหน้าเพื่อเรียกดูข้อมูลได้
แบบที่ สอง ค้นหาฐานข้อมูล โดยการพิมพ์ชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการลงไป ที่หน้าเว็บไซต์จะแสดงกล่องค้นหา Search Bar ที่สามารถพิมพ์ชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการได้ เมื่อพิมพ์แล้ว หน้าจอจะแสดงรายการฐานข้อมูลที่ต้องการ ท่านสามารถคลิกเข้าใช้งาน หรือคลิกเลือก Favorite ที่ไอคอนรูปหัวใจ เพื่อบันทึกฐานข้อมูลที่ใช้งานบ่อยได้ค่ะ
มาถึงการค้นเลือกหาฐานข้อมูลแบบสุดท้าย จะเป็นการคลิกเลือกตามประเภทหมวดหมู่ โดยจะเป็นการแบ่งหมวดหมู่ตามตัวอักษร ซึ่งจะเรียงตามลำดับตัวอักษรจาก A ถึง Z และหมวด Favorite ที่ผู้ใช้งานได้คลิกเลือกไว้ค่ะ
เมื่อคลิกที่ชื่อฐานข้อมูล ระบบจะนำไปยังเว็บไซต์ พร้อมยืนยันสิทธิ์ให้อัตโนมัติ ที่แถบด้านบนในหน้าเว็บไซต์ฐานข้อมูล จะเป็นชื่อของมจพค่ะ
หลังจาก Sign in แล้วท่านจะอยู่ในระบบ OpenAthens จนกว่าจะกดออกระบบ กดปิดเว็บเบราว์เซอร์ หรือไม่ได้ใช้งานเกิน แปด ชั่วโมงนะคะ
กรณีผู้ใช้งาน Sign in ไม่สำเร็จ ให้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นดังนี้
หาก Sign in แล้วเว็บไซต์ Error ให้ตรวจสอบเว็บเบราว์เซอร์ว่า Sign in ด้วย Gmail ของมจพ หรือไม่ โดยการคลิกที่มุมขวาด้านบน หากล็อกอินด้วยอีเมลอื่น ให้คลิกเลือกเมนู Add Chrome Profile แล้วล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ของมจพ เท่านั้น ท่านก็จะสามารถเข้าใช้งาน OpenAthens ได้ทันที
หรือเลือกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวอื่น ที่ยังไม่ได้มีการ Sign in ด้วย User ใด ๆ แล้วทำตามขั้นตอนการเข้าใช้งาน OpenAthens ตามปกติ เมื่อระบบให้ Sign in จึงใช้ Gmail ของมหาวิทยาลัย Login แล้วจะเข้าใช้งานฐานข้อมูล ผ่านระบบ OpenAthens ได้ค่ะ
หากท่านไม่สามารถล็อกอินด้วย Gmail มหาวิทยาลัยได้ กรุณาตรวจสอบว่ากรอกโดเมนอีเมล หรือ password ถูกต้องหรือไม่ หากกรอกถูกต้องแล้ว ให้ลองรีเซ็ต password นะคะ
และนี่คือขั้นตอนการใช้งาน OpenAthens อย่างง่าย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ท่านเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น หากมีคำถามเพิ่มเติม กรุณาติดต่อห้องสมุดผ่านช่องทางต่างๆ ได้ตลอดเวลาทำการ ขอบคุณที่รับชมค่ะ